られている。この国で魔法を学ぶ子供たちの誰もが目指す名門校だ。そして今。
ในตอนนี้อาเธอร์ก็กำลังยืนอยู่ต่อหน้าอธิการบดีของไซรัสอะคาเดมี่ซึ่งคนคนนี้ก็คือคนที่กุมอำนาจทั้งหมดในโรงเรียน และที่อธิการบดีมาที่นี่ก็เพื่อที่จะทดสอบอาเธอร์เพราะเธอได้ยินคำชื่นชมที่วินเซนต์มีต่ออาเธอร์มันออกจะดูเกินจริงไปหน่อยอาเธอร์นั้นก็ตอบรับการทดสอบนี้อธิการบดีก็ได้กางวงเวทขนาดใหญ่ขึ้นมาอาเธอร์ที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นสมกับเป็นพลังเวทของอธิการบดีของโรงเรียนเวทมนต์ระดับสูงจริงๆซึ่งอาเธอร์ก็ยังเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองเพียงแค่เขาแสดงพลังออกมาเล็กน้อยก็คงจะพิสูจน์ได้แล้วว่าวินเซนต์นั้นไม่ได้พูดโกหกพอพูดจบอาเธอร์ก็ได้ใช้เวทมนต์ลมทำการขว้างก้อนหินใส่อธิการบดีทันทีแต่ก้อนหินเหล่านั้นกลับถูกอธิการบดีหยุดเอาไว้และสลายไปได้อย่างง่ายดายอาเธอร์ที่เห็นแบบนั้นก็ได้เปลี่ยนมาใช้เวทมนต์ไฟและเวทมนต์ดินโจมตีแทนแต่เวทมนต์เหล่านั้นก็ได้ถูกเวทมนต์ลมของอธิการบดีปัดป้องเอาไว้ได้อาเธอร์ที่เห็นแบบนั้นจึงได้ใช้เวทมนต์ไฟเสริมแกร่งร่างกายและพุ่งเข้าไปโจมตีระยะประชิดแต่เขาก็ได้ถูกเวทมนต์ลมของอธิการบดีผลักจนกระเด็นออกไปอธิการบดีพอได้เห็นความสามารถของอาเธอร์ก็ค่อนข้างประทับใจเธอนั้นมั่นใจแล้วว่าสิ่งที่วินเซนต์พูดมานั้นไม่เกินจริงเลยจากนี้จะเป็นบททดสอบสุดท้ายระวังอย่าได้หมดสติไปก่อนละพอพูดจบอธิการบดีก็ได้กางมือออกพร้อมกับที่ปลดปล่อยคลื่นความถี่สูงออกมาจากฝ่ามือซึ่งเวทมนต์นี้ก็สามารถทำให้คู่ต่อสู้หมดสติได้แต่ถึงอย่างนั้นอาเธอร์ก็สามารถทนเวทมนต์นี้ได้อาเธอร์ก็คิดคนคนนี้เป็นนักเวทระดับพิเศษงั้นหรออธิการบดีที่เห็นว่าอาเธอร์นั้นยังคงสติได้อยู่ก็ได้หยุดโจมตีพร้อมกับที่บอกเธอสอบผ่านแล้วและด้วยความสามารถของอาเธอร์อธิการบดีก็อยากที่จะสอนเวทมนต์ลมให้กับอาเธอร์ด้วยตัวเองอธิการบดีก็ได้ถามกับอาเธอร์มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นถึงขั้นที่ทำให้เธอต้องดั้นด้นมาแสดงความสามารถให้ฉันดูตรงนี้อาเธอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ทึ่งในทักษะการมองคนของอธิการบดีอาเธอร์ก็ได้บอกไปตามตรงเขานั้นต้องการอำนาจและอิทธิพลของอธิการบดีผมต้องใช้ของสองสิ่งนี้เพื่อปกป้องครอบครัวของผมครับหากอธิการบดียอมทำตามข้อเสนอนี้เขาก็จะยอมรับเงื่อนไขในการเข้าเรียนของอะคาเดมี่และจะเคารพอธิการบดีในฐานะผู้มีพระคุณอธิการบดีที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งเพราะแม้แต่ราชวงศ์ก็ยังไม่กล้ายื่นข้อเสนอที่เอาแต่ได้ฝ่ายเดียวแบบนี้เลยอะไรที่ทำให้เธอมั่นใจถึงขนาดนั้นกันละอาเธอร์อาเธอร์ก็ได้ทำสีหน้าที่จริงจังพร้อมกับที่บอกตัวของเขานั้นมีค่าพอที่จะยื่นข้อเสนอแบบนี้ให้กับอธิการบดีและตัวของเขาก็คิดว่าอธิการบดีเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแต่อาเธอร์ก็บอกเขาคิดที่จะเข้าเรียนที่อะคาเดมี่หลังจากนี้อีก3ปีเพราะเขาอยากให้ตัวเองมีอายุเท่ากับเด็กคนอื่นซะก่อนอธิการบดีที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มพร้อมกับที่ถามถึงเหตุผลว่าทำไมถึงต้องรอเวลาอีกตั้ง3ปีเพราะถ้าหากเข้าเรียนที่อะคาเดมี่ตอนนี้มันอาจจะทำให้เธอแข็งแกร่งมากกว่าเดิมด้วยซ้ำอาเธอร์ก็บอกเขานั้นอยากจะใช้ชีวิตให้เต็มที่ซะก่อนซึ่งอาเธอร์ก็ต้องการที่จะเป็นนักผจญภัยเพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ก่อนแล้วค่อยเข้าเรียนที่อะคาเดมี่หลังจากนั้นก็คงไม่สายอธิการบดีที่ได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าอย่างเข้าใจ แล้วเธอได้ถามเรื่องนี้กับครอบครัวแล้วหรือยัง ซึ่งอาเธอร์ก็ยังไม่ได้ปรึกษาเรื่องนี้กับครอบครัวเลย อธิการบดีที่ได้ยินแบบนั้น จึงได้บอกให้อาเธอร์กลับไปคุยกับครอบครัวก่อน แล้วค่อยกลับมาคุยเรื่องนี้กับเขาอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นอาเธอร์ก็ได้มาบอกเรโนกับอลิสว่าเขาอยากจะเป็นนักผจญภัย นั่นก็เลยทำให้เรโนกับอลิสมีปากเสียงกันเล็กน้อย เพราะอีกคนก็ตามใจลูก ส่วนอีกคนก็ไม่อยากให้ลูกจากไป เรโนก็ได้เสนอกับอลิสถ้าหากมีคนที่ไว้ใจได้ ติดตามอาเธอร์ไปด้วยล่ะ จะว่ายังไง แต่ถึงอย่างนั้นอลิสก็ยังไม่ยอมให้อาเธอร์ไปเป็นนักผจญภัยอยู่ดี เพราะเธอนั้นรู้ดีว่าการเป็นนักผจญภัยนั้นมันอันตรายขนาดไหน อาเธอร์ก็ได้บอกกับอลิส เขานั้นไม่คิดที่จะไปท่องโลกกว้างอะไรนั่นหรอก เดี๋ยวเขาจะกลับมาที่บ้านทุกๆ 2-3 เดือน แต่ถ้ายังไม่สบายใจอีก เขาจะกลับมาบ่อยๆ ก็ได้นะ อลิสที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ใจเย็นลง อาเธอร์ก็ได้บอกอีกว่า เขานั้นยังไม่คิดที่จะไปเป็นนักผจญภัยตอนนี้หรอก ตอนนี้เขายังอยากจะอยู่กับพ่อและแม่ก่อน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็อยากจะเห็นทวีปนี้ให้มากกว่านี้ และอยากจะสัมผัสความภาคภูมิใจในฐานะนักผจญภัยเหมือนกับพ่อและแม่บ้าง อลิสที่ได้ยินแบบนั้นก็ถาม ไม่มีเรื่องอื่นนอกจากนี้ใช่ไหม อาเธอร์นั้นก็ตอบรับ ซึ่งที่อาเธอร์อยากจะไปเป็นนักผจญภัย ก็เพราะเขาอยากจะไปลองวิชาที่ฝึกมาตลอด 2 ปี แต่เขาก็ไม่คิดจะบอกเรื่องนี้กับทั้งสองคน เรโนก็บอกกับอลิสว่าเขาเข้าใจดีถึงความอันตรายของการเป็นนักผจญภัย ถ้างั้นก็ให้คนที่พวกเขาไว้ใจไปด้วยกันกับอาเธอร์สิ ซึ่งคนที่เรโนพูดถึงก็คือพวกอดัมนั่นเอง อดัมนั้นก็ปฏิเสธเป็นคนแรก เพราะงานพี่เลี้ยงเด็กนั้นมันไม่ใช่สายของเขาสักเท่าไหร่ ทางด้านแองเจล่ากับวอลเกอร์ก็อยากจะช่วยเหลือ เรโนก็บอกเขานั้นมีค่าแรงให้ด้วยนะ ถึงจะไม่มากเท่าไหร่ก็เถอะ วอลเกอร์ก็บอก อย่าได้เห็นพวกเราเป็นคนอื่นคนไกลแบบนั้นสิ อีกอย่างการที่ได้เห็นอาเธอร์นั้นเติบโต มันก็เป็นเรื่องที่พวกเราตั้งตารออยู่แล้ว ในตอนนั้นจัสมินก็ได้ยกมือขอรับงานนี้ ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับอึ้ง เพราะเดิมทีแล้วจัสมินนั้นเกลียดงานติดตามมากกว่าอดัมซะอีก จัสมินก็บอก งานนี้เป็นข้อยกเว้น เพราะเธอต้องการทำเพื่ออาเธอร์ อลิสที่เป็นกังวลก็ได้ถามกับจัสมิน นี่โอเคกับงานนี้จริงๆใช่ไหม จัสมินก็ตอบรับ และหลังจากที่พวกอาเธอร์กลับมาที่บ้าน พวกเขาก็ได้เจอกับลิเลียที่กำลังนั่งฝึกเวทมนต์อยู่ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าลิเลียนั้นจะนั่งสมาธิได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เวทมนต์จากอาเธอร์ได้แล้ว และในตอนนั้นอาเธอร์ก็ได้นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ อาเธอร์ก็ได้ขออนุญาตเรโนเพื่อที่จะเข้าไปในคลังสินค้า เพื่อที่จะเลือกอาวุธในการเป็นนักผจญภัย เรโนที่ได้ยินแบบนั้น ก็ได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับวินเซนต์ วินเซนต์ที่รู้แบบนั้นก็ได้พาอาเธอร์มาที่คลังสินค้า และอนุญาตให้อาเธอร์เลือกดาบจากที่นี่ตามใจชอบได้เลย จนตกดึกอาเธอร์นั้นก็ยังไม่กลับบ้าน อลิสที่เห็นแบบนั้นก็เป็นห่วงและคิดที่จะออกไปตามอาเธอร์ แต่เรโนก็ได้ห้ามเอาไว้ ที่อาเธอร์กลับมาช้า ก็คงเป็นเพราะตั้งใจหาดาบดีๆให้กับตัวเองนั่นแหละนะ ตัดมาทางด้านอาเธอร์ ในตอนนี้อาเธอร์ก็หนักใจแบบสุดๆ เพราะที่นี่ไม่มีดาบเล่มไหนที่เขาถูกใจเลย อาจจะเป็นเพราะว่าที่โลกใบนี้มี augmenter เยอะเกินไป จึงทำให้มีเพียงแค่ดาบที่ถือสองมือ หรือไม่ก็ดาบใหญ่ที่ถือมือเดียวเท่านั้น มันนั้นแทบจะไม่มีดาบเล่มเล็กที่เหมาะกับร่างกายของเขาในตอนนี้เลย และในขณะที่อาเธอร์กำลังเลือกหาอาวุธอยู่ ซีวีก็ได้มาตามให้เขาไปดูอะไรบางอย่าง พอมาถึงก็ได้เจอกับกระบองอันนึงที่ตกอยู่ใต้รถม้า และพออาเธอร์หยิบกระบองนั้นขึ้นมา ก็พบว่ามันนั้นหนักมาก และหลังจากที่ได้ตรวจสอบศูนย์ถ่วงแล้ว ดูเหมือนว่ามันจะมีศูนย์ถ่วงที่ต่างกันคล้ายกับดาบ พอได้ตรวจสอบอย่างละเอียดก็ดูเหมือนว่ากระบองนี้จะเป็นดาบจริง ๆ และการที่จะชักดาบเล่มนี้ออกมาจากฝัก มันนั้นไม่ง่ายเลย เพราะมันจะต้องถ่ายเทมานาเข้าไป เพื่อทำการเปิดใช้งาน และหลังจากที่อาเธอร์ชักดาบเล่มนี้ออกมาได้ เขาก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก ช่างเป็นดาบที่สวยงามซะจริง ๆ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าตัวดาบนั้นจะหนักเกินไปสำหรับเขาในตอนนี้ แต่ถึงอย่างนั้นอาเธอร์ก็ชอบดาบเล่มนี้เอามากๆ เพราะหลังจากที่ได้ใช้ดาบทดสอบฟันลังแถวนั้น ดูเหมือนว่าประสิทธิภาพของดาบนั้นจะดีเอามากๆ และพอได้ตรวจสอบดาบดูดีๆแล้ว เขาก็พบเข้ากับอักขระอะไรบางอย่างที่ถูกเขียนเอาไว้บนตัวดาบ ซึ่งอาเธอร์ก็ยังไม่รู้ความหมายของอักขระนี้ แต่แล้วในตอนนั้นดาบก็ได้ช็อตมือของอาเธอร์ อาเธอร์พอหยิบดาบขึ้นมาใหม่ ก็พบว่าทั้งน้ำหนักและสมดุลของดาบ มันได้เปลี่ยนไปแล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าดาบเล่มนี้จะทำการปรับตัวให้เข้ากับร่างกายของอาเธอร์ อาเธอร์นั้นก็ทึ่งในความสามารถของดาบเล่มนี้ เพราะในชาติก่อน เขาเองก็เคยถือดาบเลื่องชื่อมามากมาย แต่ก็ไม่มีดาบเล่มไหนเลย ที่สามารถปรับตัวให้เหมาะกับผู้ใช้ได้ จากนั้นไม่นานพวกเรโนก็ได้มาตามอาเธอร์ไปกินข้าว อาเธอร์จึงได้หยิบดาบอีกเล่มหนึ่งมาให้กับเรโนดูพร้อมกับที่บอก เขานั้นเจอดาบที่ชอบแล้ว เรโนก็ได้ตรวจสอบดาบดู และได้คืนดาบนั้นให้กับอาเธอร์ วินเซนต์ที่เห็นว่าอาเธอร์ชอบดาบเล่มนี้ ก็ไม่ได้ขัดอะไร ในตอนนั้นวินเซนต์ก็ได้สังเกตเห็นกระบองที่เหน็บอยู่ที่เอวของอาเธอร์ วินเซนต์ก็ถามว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร อาเธอร์ก็บอก พอดีเขาเห็นกระบองนี้ตกอยู่ที่พื้น เห็นว่ามันแข็งแรงดีก็เลยอยากจะเอาไปฝึกนะวินเซนต์ที่ได้ยินแบบนั้นก็จะไม่เห็นได้เลยว่ามีกระบองแบบนี้อยู่ในคลังสินค้าด้วย วินเซนต์ก็ได้บอกให้ผู้ช่วยไปตรวจสอบเรื่องนี้ ผู้ช่วยที่เห็นกระบองก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ เพราะดูเหมือนว่าจะเป็นเขาเองที่ได้รับมันมาจากชายแก่ลึกลับคนหนึ่ง โดยชายแก่คนนั้นได้โยนกระบองใส่หน้าเขา ก่อนไปชายแก่ก็ได้บอก ไม่มีใครเลยที่เหมาะสมกับกระบองอันนี้ ผู้ช่วยที่เสียดายก็เลยนำกระบองนี้กลับมาด้วย และจากการตรวจสอบของนักประเมิน ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเพียงแค่กระบองธรรมดาไม่มีค่าอะไรเลย ผู้ช่วยก็ถามกับวินเซนต์ว่าจะให้นักประเมินระดับสูงกว่านี้ตรวจสอบดูอีกทีไหม อาเธอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่ากระบองนี้มันมีค่าขนาดนั้น แต่เขาเองก็ชอบกระบองนี้จริงๆนะ วินเซนต์ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยยกกระบองนี้ให้กับอาเธอร์ไป หลังจากนั้นเวลาส่วนใหญ่ของอาเธอร์ก็ได้ถูกใช้ไปกับครอบครัว วันเวลาก็ได้ผ่านไป แต่ถึงอย่างนั้นอาเธอร์ก็ไม่ลืมที่จะฝึกเตรียมตัวเป็นนักผจญภัยอยู่ตลอดเวลา จนเวลาได้ผ่านมา 9 ปี นับตั้งแต่วันที่อาเธอร์ได้ลืมตาขึ้นมาดูโลกใบนี้ และวันนี้ทุกคนก็ได้จัดงานเลี้ยงขึ้นมา เพื่อฉลองวันเกิดให้กับอาเธอร์ ซึ่งพวกอดัมก็ได้มาร่วมงานวันเกิดในครั้งนี้ด้วย ทุกคนต่างก็มีของขวัญให้กับอาเธอร์ โดยอลิสกับเรโนได้มอบถุงมือที่มีคริสตัลเวทรักษาที่อลิสใส่ไว้ที่ถุงมือด้วย ส่วนพวกวินเซนต์มอบเป็นแหวนให้กับอาเธอร์ ซึ่งแหวนนี้ก็ไม่ใช่แหวนธรรมดา มันนั้นเป็นแหวนบ่งบอกพลังชีวิตของฝ่ายตรงข้าม โดยวินเซนต์ต้องการที่จะให้อลิสสวมแหวนอีกวงเอาไว้ และอีกวงก็ให้อาเธอร์เป็นคนสวม หากพลังเวทของอาเธอร์อยู่ในขั้นวิกฤตหรือใกล้จะตาย แหวนอีกวงที่อยู่กับอลิสก็จะส่องแสงออกมา ส่วนอดัมก็ได้มอบคัมภีร์ที่ส่งข้อความได้ทันทีให้กับอาเธอร์ แต่ว่ามันใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น อาเธอร์ก็ได้ขอบคุณทุกคนที่มอบของขวัญอันมีค่าพวกนี้ให้กับเขา อาเธอร์ก็ได้บอกกับทุกคน หลังจากวันพรุ่งนี้เขาจะเริ่มออกไปผจญภัยแล้ว อลิสที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้เข้ามาโอบกอดอาเธอร์เอาไว้พร้อมกับที่อวยพรให้โชคดี และในคืนนั้นอาเธอร์ก็ได้กลับมาเตรียมตัวที่ห้อง พร้อมกับที่คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ในตอนนี้เขานั้นมีทั้งครอบครัว และพวกพ้องที่รักในตัวของเขา ซึ่งอาเธอร์ก็ไม่ต้องการจะเสียสิ่งเหล่านี้ไป ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิต เขาก็จะปกป้องครอบครัว และคนที่เขารักเอาไว้ให้ได้ เพื่อการนั้นแล้ว เขาจึงต้องออกผจญภัยและหาพลังให้มากขึ้น พลังที่มากกว่าตอนที่เขาเป็นราชาในชาติที่แล้ว และพออาเธอร์ลงมาด้านล่าง เขาก็ได้เจอกับเรโนและอลิสที่ยืนรอเขาอยู่ก่อนแล้ว เรโนกับอลิสก็ได้บอกลาอาเธอร์เป็นครั้งสุดท้าย เรโนก็ได้ย้ำกับอาเธอร์ว่าอย่าฝืนทำอะไรด้วยตัวคนเดียว และอย่าได้ลำพองในตัวเองมากเกินไป ให้พึ่งพาจัสมินที่ติดตามไปด้วยบ้าง อาเธอร์นั้นก็ตอบรับ และหลังจากที่ร่ำลากันเสร็จ อาเธอร์ก็ได้ออกไปหาจัสมินที่รออยู่ด้านนอก จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ออกเดินทาง
準備はいい？
さあ、出発だ。